แรงบันดาลใจ ตอน ภาพในใจ ใจดวงเดียวของเรานี้ แม้จะมีพื้นที่มากมาย เพียงพอให้เราบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างเก็บไว้ได้ แต่จะดีกว่าไหมถ้าเราจะเลือกสรรบันทึกแต่ภาพที่ดีงามไว้ในใจ เพราะภาพในใจที่เกิดขึ้นนั้นย่อมส่งผลต่อชีวิตของเราอย่างแน่นอน ลุงคนหนึ่งมีอาชีพเลี้ยงปลากัด ปลากัดของลุงเป็นที่เลื่องลือว่ามีสีสันสวยงามมาก ไม่ว่าจะส่งเข้าประกวดครั้งใดก็จะคว้ารางวัลทุกครั้ง มีผู้สังเกตว่าปลากัดของลุงไม่เพียงแต่มีสีสันสดสวย ทั้งสีน้ำเงิน สีเขียว สีม่วง สีแดงเท่านั้น แต่ยังมีสีสันที่แปลกตา เช่น สีเผือก สีชมพู หรือแม้แต่สีทอง ลุงมักจะถูกถามว่าได้พันธุ์ปลามาจากไหน หรือมีวิธีปรับปรุงพันธุ์ปลาอย่างไร จึงได้ปลากัดที่สวยงามเช่นนี้ ลุงก็ตอบว่าไม่ได้เอาพันธุ์ปลามาจากไหนเลย แต่มีวิธีปรับปรุงพันธุ์อย่างง่ายๆ คืออยากได้ปลามีลักษณะสีสันอย่างไร ลุงก็จะให้คนวาดรูปปลากัดให้ โดยลุงจะบอกให้เขาระบายสีสันต่างๆตามที่ลุงต้องการ จากนั้นลุงก็จะเอารูปวาดไปตั้งไว้ให้แม่ปลากัดดู แม่ปลากัดได้ดูรูปปลากัดสวยๆนั้นทุกวัน เมื่อถึงเวลาปลากัดก็ออกลูกมา จะมีลูกปลากัดส่วนหนึ่งที่มีลักษณะสีสันสวยงาม ตามแบบที่ลุงต้องการอย่างน่าอัศจรรย์ ท่านผู้ฟังคะ ไม่ต้องใช้วิชาพันธุศาสตร์ ลุงคนเก่งก็สามารถปรับปรุงพันธุ์ปลาได้ โดยการนำวิชาวิทยาศาสตร์ทางใจมาใช้นั่นเอง เพราะใจเป็นแหล่งพลังงานของชีวิต หากใจได้รับสิ่งที่ดีก็จะเกิดพลังที่ดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นได้ ดังเช่นแม่ปลากัดที่คุ้นเคยกับภาพวาดที่มีสีสันสวยงาม จนบันทึกไว้เป็นภาพในใจ และในที่สุดใจก็จะควบคุมร่างกายให้สร้างสารพันธุกรรมตามนั้นขึ้นมา ใจของเราก็กำลังทำงานอยู่เช่นกัน แต่จะสร้างสรรค์สิ่งไหนอย่างไร ย่อมขึ้นอยู่กับภาพในใจที่เราสั่งสมมา ผู้ที่มีจิตใจดี มีเมตตา มีธรรมะอยู่ในใจ ก็ย่อมจะมีพลังใจที่ดีงามสำหรับสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้กับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา คุณสมบัติหรือทรัพย์สมบัติทั้งหลาย เราจึงไม่แปลกใจเลยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นผู้ที่มีความงามพร้อมด้วยลักษณะมหาบุรุษและสมบัติอันเลิศทุกประการ เพราะแต่ละภพแต่ละชาติที่ผ่านมานั้น ใจของพระองค์อิ่มเอิบเบิกบาน สมบูรณ์ด้วยภาพแห่งความดี ขอให้เรามีชีวิตอยู่กับความดี เพียงให้ใจดวงเดียวของเรานี้ มีแต่ภาพที่ดีเก็บไว้ แม้วันหนึ่งเราต้องจากโลกนี้ไป แต่ภาพในใจจะเป็นสมบัติของเราไปตลอดกาล เพราะใจเรานั้นเป็นอมตะธาตุไม่มีวันตาย